ข้อเสียของคอนแทคเลนส์เนี่ยมีอะไรบ้าง การใส่กับการถอดเนี่ยเริ่มต้นก็คือ หนึ่ง ไม่สะดวกสบาย การใส่กับการถอดเนี่ยควรจะต้องมีการดูอย่างเคร่งครัด แล้วก็มีการระมัดระวังในการใส่กับการถอดทุกๆ ครั้ง เพราะว่ามันจะเกิดให้การบาดตา เกิดแผล เกิดตาแดงอะไรขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้การถอดก็ควรจะต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน ไม่งั้นก็จะเกิดการจิ้มที่ตานะคะ ทีนี้นอกจากการใส่กับการถอดแล้วเนี่ยเราจะต้องมาดูด้วยว่าขนาดของ contact lens เนี่ยพอดีกับดวงตาของเราหรือเปล่า โดยที่พวกนี้ค่ะจะมีขนาดเนี่ยระบุไว้ทั้งเป็นความกว้าง ทั้งเป็นความโค้ง แล้วก็เป็นขนาดโดยรวมของ contact lens พวกนี้ก็จะมีความพอดีต่อดวงตาของเราต่างกันนะคะ ซึ่งเลือกได้ค่อนข้างยาก ซึ่งปกติเนี่ยเรามักจะแนะนำให้จักษุแพทย์เนี่ยเป็นคนเลือก แล้วก็มีการตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งว่าอันนี้คือพอดีหรือเปล่า การไม่พอดีเนี่ยก็จะก่อให้เกิด หนึ่ง คือหลวม การมองเห็นเนี่ยอาจจะได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรือถ้าเกิดมันหลวมมากๆ เราก็จะรู้สึกถึงความไม่สบายตาในการใส่คอนแทคเลนส์หรือ